สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในโคตร React นะครับผม ครั้งนี้มาใน EP ที่ 2 แล้วนะครับผมหลังจากที่ EP แรกSpider-Man ภาค 3 นะฮะ ประมาณ 2 เดือนก่อนนะครับผมเดือนที่แล้วไม่ได้ทำคลิปเลยเลย นะครับผมก็ปิดเทอมแล้วก็เริ่มกลับมาทำแล้วบ้างนะครับผมก็วันนี้ตามใต้ชื่อคลิปเลยนะผมเราจะมา React ตัวอย่าง Scream ภาคใหม่ นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมแป๊บนะ เอาละกด play ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกัน ตาม step โทรมา ก่อนแน่ๆ ตาม step เป๊ะ
This isn't funny, Amber.
Would you like to play a game, Tara?
โอ้ย คืออุ้ย ลดเสียงก่อน เฮ้ยคือมาถึง
Doors unlocked.
เราเชือดเลยเนี่ยนะฆาตกรมือไวมากภาค นี้
All doors locked. Doors unlocked.
อ่ะเล่นประตูกันสนุกเลย ตกใจ เต็มเต็มจนได้ เรียบร้อยครับยังไงคนนี้ก็ไม่รอดตัวละครนี้ก็ไม่รอดจริงๆเปิดมาอย่างเงี้ยทุกเรื่องไม่รอด
Hello?
It's happening. 3 attacks so far. Do you have a gun?
I'm Sidney Prescott. Of course I have a gun.
ชัดเลยตัวละครหลักมา
Something about this one just feels different.
สองตัวเองเหรอ ซิดนีย์กับดิวอี้กลับมาครับเดี๋ยวนะ
Samantha? I know who you are. I've been through this a lot.
เกลมาไหมภาคนี้
This is your life now, which means that whoever this is is going to keep coming for you. You ready
โอเคมาครบ
for this?
yes
Never.
ดูจากตัวอย่างพอเดาได้เลยว่าใครตายมั่งอะ
Certain rules to surviving.
The attacks were all on people related to the original killers. Whatever his link is to our past,
โอ้รอบนี้
it's pulled us all back here.
สามนักแสดงน่าจะฟัดกันเดือด
And I won't sleep until he's in the ground.
เฮ้ย อุ้ย
Hello, Sidney.
เสียงที่คุ้นเคยคำพูดที่คุ้นเคย หวีดสุดขีด โอเคโอเค อ่ะโอเคนะครับผมก็ดูข้อมูลแล้วก็เข้าฉาย 27 มกราคมปี 2022 ปีหน้า นะครับผมไม่กี่เดือนนี้เอง โอ้ย คือตกใจไม่หาย คือฆาตกรอ่ะเปิดตัวอย่างแรกมาเลยนะฆาตกรอ่ะมือไวมากปกติเวลาเปิดอ่ะถ้าหนังสยองขวัญทั่วไปก็คือไม่เจออะไรนะผมเหมือนเคาะแล้วก็หนีหายไปแต่นี่เล่นยืนจังก้ารอหน้าประตูพอเปิดปุ๊บฟุบเลย ฆาตกรไวมากภาคนี้ <laughs> นะผมคือแบบโอ้กระหายเหลือเกิน นะฮะแล้วก็สามนักแสดงอยู่ครบเลยตั้งแต่ภาค 1 2 3 4นะครับผมแบบ คือ ซิดนีย์นี่ก็ยังไงก็โดนตามล่าตลอด4ภาคเธอก็โดนไล่ล่าตลอดทุกครั้งเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงแอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะคือมันมีช็อตที่ดิวอี้อ่ะไปฟัดกับไอตัวหน้ากากนั่นน่ะ แล้วแบบ ดิวอี้ก็เฉียดตายทุกภาคก็รอดทุกภาคนะภาคนี้แอบหวั่นๆลึกเหมือนกันว่าจะรอดไหม ก็เดี๋ยวก็ต้องไปรอดูในโรงอีกทีนะฮะทั้งเกลภาค 4ก็พลาดท่าก็โดนครั้งนี้ก็ไม่น่ามั้งดูตัวอย่างอยู่ซิดนีย์น่าจะบุกพอสมควรนะฮะเล่นถือปืนแบบไอ้นี่กันเลย ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่า วันที่เราไปดูเนี่ยว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงนะฮะก็ถ้าก็โอเคแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย